เปิดคำใบ้ปริศนาเจ้าแม่วงการบันเทิงเป็นนายประกันให้นางเอกสีชมพู เพจดังจับโป๊ะดาราออกมาเผยข้อความปริศนาทิ้งไว้ว่าผีพรายจากทางเหนือกระซิบว่าเจ้าแม่วงการบันเทิงชื่อดังเป็นนายประกันให้กับนางเอกชื่อดังสีชมพูจริงปะแฮชแท็กตึกสีแดงแดงแบบแดงเลยแน่นอนหลังจากที่ทิ้งแคปชั่นปริศนาพร้อมแฮชแท็กนี้ไว้ทำให้ชาวเน็ตและบรรดาแฟนเพจอดกินเผือกไม่ไหวตาร้อนผ่าวตามหาความจริงหลังจากนั้นไม่นานทางเพจยังมาทิ้งท้ายไว้ใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมอีกโดยไปเม้นเพิ่มเติมว่าใครอะเจ้าแม่วงการบันเทิงทุกวันนี้เรียกทุกคนว่าแม่หมดเลยและก็ทิ้งไว้อีกคอมเมนต์ก่อนจะเพจจะเงียบไปไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมผีพรายบอกอีกนะเจ้าแม่คนนี้อยากจะช่วยที่เหลือไม่รู้จะยังไงต่อตอนนี้งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพากันขุดคุยหาคำตอบจากคำใบ้ปริศนากันอย่างขมักเขม้น